มันก็บ่ยอมเขา คนกับเมื่อยแล้วเว้ย
อืม กินมันขึ้นถึงไม่ออก
อ้วน
ไม่ออกมีจริงไม่ออก
อ้วนไหม
นั่นนี่
อ้วนไหมเรื่องมัน ก็โดนโดนคนไหมอ่ะ
สุดยอด
บ่ยอมอีกไหม ปุ่นถ่ายน้ำด้วยปอนถ่ายน้ำด้วย เกียกเขาหน่อยดิตอนนี้ก็ไม่อะ
มากินน้ำอีก
ถ่ายน้ำนะถ่ายน้ำ
อะไรนะ
อืมเออถ่ายถ่ายหมองเสียกอะ
เอาไม่เห็น
พูดไปยืนถ่ายเยอะไกล
เว้ย
ปลาจีนครับ แม่นครับปลาจีน
อู้
ถ่ายน้ำถ่ายน้ำ มาเตรียมตัว
วินวินตักตักตัก สองตัวแล้วกินห้อง
เออไปยืนเขาห้องพุ่นอะ
จะถอยเขามาห่มดีว่าจะมาย้อนแสง
นี่ช้าเลย มันโผล่ช้าเลยเหยียบน้ำ
ไอ้วินชาแขนซ้ำ
ย่ำกระมมน้ำ
เสียกแห่งเส้นน้อย ให้ดอกพี่ทักไอ้เก่าอยู่ไอ้พี่ทักเก่าละ
เอาอันเซลใส่ปลายกันนึงเขามาบ่เขามาสองตัวได้มึง
พุ่นละยอมเอา
เอ้า
เอาซะ
เอ้ยหลัดเห็นมันไปหาเลยร้อยห้าสิบเมตรแล้ว
แล่นไปหันไปนี่ก็บ่พดก็บ่เบิด ไปหันไปนี่มาได้เครื่องสาเบิดเลย ปลาจีนอีกตัวเขาต้องสิออก
มามามาเมื่อยแล้วมา
ตัวจัก
ไล่เสือพอ
เมื่อยแล้วมามามา
ขนาดหมายังรุนอ่ะปอน
เออ <laughs> หมานั่งรุ่นน้ำเฮาน่ะ
<laughs> มันก็สิบ่เบิดแฮงเป็นไป
แม่น
<laughs> บ่ได้ต่อเลยครับ <laughs> ปลาจีนครับ ปลาจีนครับ
อู้
มันไปเราไว้ล่ะ
เอายอมแล้วล่ะมามาคนน่ะยอมแล้ว
<laughs>
เบิดแล้วล่ะแฮง
กราบเลยเอาถ้าขึ้นมาได้อะ
เขาก็ฉีกประกอบมัน
บอกว่าผิด
เริ่มมาไกลแล้วเริ่มมาไกลแล้ว
น้ำกระยาน ปลากระยานรู้
เริ่มมาไกลแล้ว
ปลาบ้าอิหยังวะ
วินวินเตรียมตัววินเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวกำลังมา เตรียมตัว ยื่นออกไปได้ปะ
มือสั่น เกิดมามือสั่นอย่างนี้
หยุดคลิปก่อนว่าสิไปซอยวิน นี่ไง
โอ้ยหมดกัดขา อ่ามาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ย มันน้อยหรือมันใหญ่วะ
ไงก็
โอ้โห
ไงก็ตัวเก่าอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใหญ่กว่าตัวเดียวได้วะหันอีกเด้
ตัวของหันมันก็ประตูปันนี่วะ
เอาให้เจ้าให้ดิ รอบนี้เขาได้เองหรือจังไดวะนี่ กัดมันไปเว้าว่าหันวะคือบ่สู้เลย
โอ้ยพุ่นนะเบิ่ง
แม่น
จะย้อมตอนไหนนี่
เดี๋ยว
ร้อยห้าสิบเมตรเด้บ่แม่นธรรมดาเด้
เดี๋ยวเสียกระห่อนขาดอีกนะ
อือ
เอาสิมาแล้ววินวินสิมาแล้ว
โอ้ย
มาเลยมาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 โอ้ย
ทอดไปต้มแล้ว
มึงเตะกูแท้บักนี่
กินมาเดี๋ยวเอาไปทอดบ่ต้ม
ไปเสียแล้วล่ะ
ไปอีกแล้ว
กินท่านเลย
โอ้ยบ่เบิด
โอ้ย
ไปไกล
บ่เบิดแฮงเอาเบิ่งคนไปแล้วคนไปแล้ว
มันแล่นบ่ใจ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ่เบิดแฮงเอาคือเบิ่ง ถือ ถือเสือกหน่อยนะความหมาย
โอ้ย
ถือกี้หน่อยนะ
บ่ถือคันแข็งถ้าถือโตคันแข็งอะบอกเลยเละ
โอ้ย ปวดแขน
คน แขนละซ้ำไปแล้วได้ข้างหนึ่ง
ปวดแขน
ไอ้ล่ะรู้ว่าเป็นหยังคือบ่ใส่แขนข้างนี้จับหยัง
แต่ปานนั้นยังสิเล่นเองอยู่
แขนละซ้ำเลยอ่ะ ไปครึ่งแขน ปัด ถ้าเราเล่นเองนะว่าสิบ่เละพุ่นบ่
เละบ่หันนี่ใส่ล่างก็ปวดแขนนั่น
<laughs>
ป๊าดดึกออกมาเลยเนี่ย มืดแท้ปะ
เราบ่ล่ะล่ะขอลอง มีผิวว่าถ้าเราเล่นนะ
เดี๋ยวไปผิวห้องน้ำก่อน
ได้อยู่มาหันแขนได้แค่ช้ำๆเฉยๆไอ้วินเตรียม
จำจำมัน
ไปอีกแล้ว
โตเตรียมโต
ไปอีกแล้ว
มันไปเชี่ยวมันเข้ามาเลย
บ่ทันมาง่ายดอกมึงทรงอยู่น่ะ เอาให้ดำครั้งนึงไปรถยืนตากแดดนี่ละ
เอา
โอ้ไปไปไปแล้วไปแล้ว
ไปอีกแล้วคนไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นุชป่ายังขึ้นนะ
ที่เขาหน่อยซื่อดอกแต่ถือเส้นนั่นสิอัดอยู่ แต่ถือคันอื่น
อัดเลยอัดชิว
อะไรแบบดึงขึ้นเลยไว้ล่ะ
เออคันนี้มันหน่อยกว่าหมู่บ่ไหวดอก
ๆระมัดระวัง โอ้ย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 เนาะมึงเนาะ
ดีนะมันถือเบ็ดแจ้งอีกนะใครอยู่ดิ
<laughs> ถึงเบ็ดแพงนะเบ็ดหักนี่โอ้ย
เขา
ไปเรื่อยๆเอาหกนาทีเราได้บ่เบรกเนี่ยบ่
บอบอ เออเบรกเบรกเราท้ายไหมกันเลยเบรกเราท้ายขึ้นไหม เบรก
ต่อละ
บ่มีวีแววที่สิขึ้นเลยบ่ตอนนี้
คือมันเขามาไก่ฟังหนู
มันเขานั่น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 
เตรียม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 
มีร่างแล้วมีร่างแล้ว
มาเลยโอ้
มีร่างแล้ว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 โอ้ย
ไปแล้ว
สบายให้กิน
โอ้จีนจีนยังว่าเป็นไรท่าน
สบายมันมันไล่
ไปอีกแล้ว
กระโห่บ่
มันไล่เขามันเป็นแค่ไรเสีย
ไข่ไร้เสือยังจีนไร้เสือ
มันอยู่ว่า มันจะเป็นจุดๆๆแล้วบอกไงวะ
กระโห่กระโห่เป็นเกตไง
โอ้เอาเถอะหัวหน้า
มากินก้อนเดี๋ยวมัน
ถ้ามึงขึ้นได้กูให้เขาเขามึงกินอันนึงเอา
เดี๋ยว ไปขึ้นมาขึ้นมาเข้าห้องก่อนไปบ่มาไงดอก
เออมานั่งถ่ายชิวๆเลย
หัวละมอนแล้ว
มายืนท้ายแบบก็ได้ไหม มาถือกล่องกันแล้วปะ
บ่ต้องการ
โคตรเมื่อยอะ
น่ะหมายังหลุดเนาะ
ตอนเนี้ยเราเน้นถ่ายซูมให้เจ้าของเบิ่งนี่ตอนนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นๆไปแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้วินไอ้วิน
วินวินมาแล้ววินมามา
มาแล้วมาแล้วกูสิมากูสิมา
โอ้นะ
ฟาดแปดนาทีอ่ะก็จะเอาขึ้นได้เหรอ
อย่าบอก
เดี๋ยวว่ามันถ้าได้ขึ้นที่นี่มันจะไปอยู่นี่
มัน
เอ้า
โอ้ยไอ้ไอ้หลัด แล้วว่าตัวนี้ตัวเดียวเด้อ
นั่นมันไปแล้ว
เขาขายเบ็ดได้ขั้นหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีสิบโลมีสิบโล ปลาอย่างวะ
นี่แล้วไฟยังกันเลย
เอาบ่หันบ่แม่นเขาบอกอันเพิ่นอันบอกว่า
ใครตัวอันปอน
แห้งหน่อย
ใครตัวปอนสิแห้งอยู่ครับ
ไอ้หลัดว่าแล้วเขาบอกเพิ่นบอกว่าคือบ่สู้เลยตัวนี้มันคือสู้ปานตาย
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ววันนี้
โอ้ โห
โอ้ย ขึ้นเถิน
เขาห่มเขาห่มบ่บ่ขึ้นงาน
เขาห้องเขาห้อง
เขาห่มเขาห่ม
ของเราอยู่ในห้องอยู่นี่
ไปแล้วพุ่นไปบ่ไกลแล้วบัด
โอ้ย
ไปแล้วพุ่น
มันแล่นร้อยห้าสิบเบิดเบิดแล้วบอกเลยแล้วคาคารวะมัน
ไปแล้วพุ่นไปแล้วพุ่น
ป่าไม่อยู่ฟังหุ่นเต็มเลย
มันเอาแห้งมาใส่ปะ
เนาะ <laughs> ไปเสกแห้งมันวะนี่ มันใส่หน้าตักเงาบ่
ไปแล้วพุ่นไปแล้วพุ่น
ยืมหน้าตักเงาเขาเจ้าบ่ <laughs> ตักเขาสั่นใช่ไหมเลย
แต่เป็นสื่อเสียงไงที่อาจอยู่อันนี้มันที่น้อยนะบ่ไหว
บ่ต้องปล่อยให้มัน
โอกาสขาดหลาย
เออโอกาสขาดหลายเพราะมันฮ้อนแล้ว แล้วปานนั้นยังสิเล่นเองอยู่
<laughs> เกือบตายแล้ว
ปุ่นหมู่เพิ่นเต้นเอิ้นกันแล้ว
เอออยากอยากให้เขาไปกลมแล้ว
เออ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 เร็วๆบอกปลาจีนตัวนั้นเดี๋ยวเออเนี่ย โอ้โห เอาอีหลีเด้อ ปลาตัวนี้ตัวเดียว มันสามารถ
สำเร็จความตอนสิตักค่อยเอาใต้ก็ได้ดอก
อัดกูอีกแล้ว
ไปแล้ว
อัดกูอีกแล้วอัดอีกแล้ว
ขนาดอัดเหรอดิ
ขนาดปั๊ม ไม่ไหว
ขนาดอัดนี่นี่ขนาดอัดมันเลยนี่มันยังไปเลยเอา
เออ เออมาแล้ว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  เมื่อยแล้วไปเมื่อยไปเมื่อยไกลเมื่อยแล้ว
เอารอบนี้ละ
ไกลเมื่อยไปไกลเมื่อยไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้บ่ได้บ่ กูละตรงเมื่อยวะ ไอ้วินไอ้วินเอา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 
งัดขึ้นมา
เย้ เศร้าดิ